นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไม่น่าเลย ไม่น่ามาฝึกงานที่นี่ตั้งแต่แรก ฉันตั้งใจว่าฉันต้องได้วิชาแน่นอน เรียนไปจบไปเป็นโปรดิวเซอร์ผู้กำกับ วันแรกมาถึงนะ ให้ฉันล้างจาน วันที่สอง ซื้อข้าวหน้าปากซอย เริ่มละ วันที่สามปีนไปชั้นสองนึกว่าไปแสดง เช็ดหลังคา นี่น่าจะฝึกเป็นก่อสร้างไรเดอร์ แต่กูยื่นฝึกโปรดิวเซอร์ ยี่ กูพกอีกติงกี้น้อยของกูมาด้วย ว่าแต่ จะทำอะไรดีเนี่ย มันก็เบื่อมาก ติงกี้ช่วยคิดหน่อยซิว่าจะทำอะไรดี ถามจริงนะ มึงคิดหรือยัง มึงดูแดดด้วย มันร้อน ร้อนจน ไหม้แล้วเนี่ย มันไหม้แล้ว แกก็รู้ว่าฉันน่ะจกข้าวเหนียวไม่เป็น โอ้โห กินข้าว ไม่กินข้าวหรอกนะติงกี้ ฉันเพิ่งกินมา ถามจริง ตอนแม่แกเบ่งแก แม่แกลืมเอาสมองออกใช่ไหม คิดได้ไงติงกี้ตั้งแต่เกิดมา ฉันก็อยู่กับแกเนี่ยสองคน จะให้ไปหาเพื่อนที่ไหนล่ะ อะไรอีก ฉันก็อยู่กับแกมานานเดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะ
Nope.
ฉันว่าเล็บแกมันยาว ติงกี้ ไม่เอานาอย่ามาเซาซี ติงกี้ นี่แกเตรียมพร้อมขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ได้นะ แกนี่ฉันจะไปกันใหญ่ละ แต่ฉันก็เหงาๆอยู่ดีนะ ลองสักหน่อย พ่อแม่คงไม่เสียหาย ติงอย่า ติงอย่าหยุด ติงคราวหลังแกต้องตัดเล็บก่อนนะ